สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลชาย U สิบแปด หรือว่ารุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับมีวอลเลย์บอล U สิบแปด ชายทีมชาติไทยนะครับเข้าร่วมการแข่งขันคุณผู้ชมครับนอกจากเราจะชมโอลิมปิกเกมส์ที่ปารีสปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเนี่ยเราอย่าลืมนะครับมาชมเชียร์วอลเลย์บอลชาย U สิบแปด ทีมชาติไทยด้วยแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับในช่วงของต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับน่าตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับมาติดตามชมเชียร์กันเลยทีนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับวอลเลย์บอลชาย U สิบแปด ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับประเดิมนัดแรกของรายการนี้ของทีมชาติไทยนะครับซึ่งสามแต้มนี้สำคัญมากๆเพราะว่ารายการนี้นะครับ จะมีการ qualify ไปเป็นวอลเลย์บอลชาย U สิบเก้า นะครับในปีหน้าซึ่งเป็นรายการชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า มี สี่ ตั๋วนะครับให้กับทวีปเอเชียเช่นเดิมนะคุณผู้ชมหลังจากที่ U ยี่สิบ ของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยพลาดตั๋วไปนะครับในรายการที่ผ่านมาทีนี้นะครับมาดูรุ่น U สิบแปด กันครับคุณผู้ชมว่าสามารถที่จะคว้าตั๋วชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบห้า ได้หรือไม่นะครับซึ่งนะครับแอดมินก็จะเปรียบเทียบนะครับแมตช์การแข่งขันในครั้งนี้ก็จะเป็นความสูงทุกตำแหน่งนะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าออสเตรเลียเนี่ยได้เปรียบความสูงมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีหลายคนสูงถึงสองเมตรกว่าๆเลยนะครับคุณผู้ชม ทีนี้นะครับมาดูโปรแกรมการแข่งขันนะครับแล้วก็ช่องการถ่ายทอดสดนะครับรายละเอียดวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชียรุ่น U สิบแปด ดังนี้ครับ สำหรับวันนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คู่แรกเปิดสนามของรายการนี้คู่ระหว่างซาอุดิอาระเบียพบกับไต้หวันนะครับซึ่งแข่งขันกันเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ แล้วก็คู่ต่อมานะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเช่นเดียวกันเป็นฟิลิปปินส์พบกับจีนซึ่งนะครับก็จะแบ่งเป็นสนามที่หนึ่งแล้วก็สนามที่สองนะครับปกตินะแล้วก็คู่ต่อมาครับ สนามที่หนึ่งเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นคู่ของคาซัคสถานนะครับพบกับญี่ปุ่นแล้วก็สนามที่สองเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับเป็นคู่ของระหว่างเลบานอนพบกับอิหร่าน แล้วก็คู่ต่อมาครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสนามที่หนึ่งนะครับเป็นออสเตรเลียพบกับทีมชาติไทย แล้วก็สนามที่สองนะครับเป็นอินเดียพบกับคูเวตเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนกันนะครับแล้วก็ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาครับเป็นคู่ระหว่างบาเรนพบกับฮ่องกงสนามที่หนึ่งนะครับส่วนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสนามที่สองจะเป็นคู่ระหว่างเกาหลีใต้พบกับปากีสถานนะครับนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองก็คือวันนี้นะครับทีนี้ถ่ายทอดสดนะครับคุณผู้ชมเพจหลักเลยนะครับก็คือ เอ วี ซี นะครับช่อง YouTube ของ เอ วี ซี นะซึ่งถ่ายทอดสดแน่นอนแล้วก็นะครับ อีกสนามหนึ่งเนี่ยแอดมินก็คิดว่าน่าจะเป็นทางด้านเพจของประเทศบาห์เรนนะครับเดี๋ยวแอดมินจะหาลิงก์มาแปะเอาไว้ให้นะครับซึ่งการถ่ายทอดสดของ ประเทศบาห์เรนนะครับเพราะว่าจะเป็น ในลักษณะที่เป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็จะต้องถ่ายทอดสดนะครับน่าจะเป็นเพจของสมาคมวอลเลย์บอลหรือว่าจะเป็นเพจนะครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อถ่ายทอดสดในรายการนี้แต่ทั้งนี้นะครับถ้าเกิดว่ามี YouTube นะครับที่ถ่ายทอดสดโดยตรงเนี่ยเดี๋ยวแอดมินแปะลิงก์เอาไว้ให้หมดเลยนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดโปรแกรมทั้งหมดนะครับในวันนี้นั่นเอง สำหรับสายการแข่งขันนะครับขอย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าคลิปที่ผ่านมาก็ย้ำให้ไปแล้วนะครับสายการแข่งขันนะครับแบ่งเป็นสาย A B C D นะครับทีนี้นะครับสายแต่ละสายเนี่ยมีทั้งหมดสี่ทีมนะครับโดยที่สาย A จะมีบาเรนเจ้าภาพครับแล้วก็มีทีมชาติไทยมีออสเตรเลียมีฮ่องกงสาย B มีญี่ปุ่นไต้หวันซาอุดิอาระเบียแล้วก็คาซัคสถานสาย C มีอิหร่านจีนเลบานอนแล้วก็ฟิลิปปินส์ส่วนสาย D นะครับมีอินเดียเกาหลีใต้คูเวตแล้วก็ปากีสถานนะครับซึ่งแต่ละสายจะต้องทำการแข่งขันแบบพบกันหมดฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะทำการแข่งขันทั้งหมดในรอบแรกก็คือสามแมตช์ทีนี้นะครับก็จะมาดูสรุปคะแนนกันในแต่ละทีมนะครับว่าได้คะแนนกันคนละเท่าไหร่แล้วก็มาดูที่ นะครับทีมร่วมสาย ซึ่งก็จะคัดเอาสองทีมที่ดีที่สุดนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่มเข้าสู่ในรอบแปดทีมต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็ไปไขว้ นะครับในการแข่งขันเป็นกลุ่ม E กลุ่ม F ต่อไปรวมถึงนะครับถ้าเกิดว่า ในส่วนของการแข่งขันแล้วเนี่ยก็จะมาดูคะแนนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปสู่รอบรองถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามชมเนี่ย ก็ติดตามชมที่เพจ เอ วี ซี ด้วยนะครับซึ่งก็จะสรุปผลการแข่งขันทีนี้นะครับ แข่งขันเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าทีมไหนที่ไม่สามารถเข้าสู่รอบแปดทีมได้ก็จะหล่นไปจัดอันดับเหมือนเดิมปกตินะครับเหมือนกับรุ่นที่ผ่านมาในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้นั่นเองนะครับย้ำนะครับว่ามีสี่ตั๋วชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า qualify ไปเป็น ยู สิบเก้า นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับแล้วก็มาลุ้นกันครับคุณผู้ชม ทีนี้ครับวันนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์การถ่ายทอดสดเอาไว้ให้เป็น U สิบแปด ทีมชาติไทยพบกับ U สิบแปด ออสเตรเลียนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย U สิบแปด ชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ซึ่งนะครับแอดมินขอเปรียบเทียบความสูงนะครับ ทั้งสองทีมนี้ ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านออสเตรเลียได้เปรียบแน่นอนนะครับสำหรับความสูงแต่ทั้งนี้นะครับก็ต้องมาดูในเรื่องของแท็กติกการเล่นแล้วก็ ลูกสูตรกันนะครับว่าทีมชาติไทยกับออสเตรเลียเนี่ยใครจะพิชิตชัยชนะในครั้งนี้ได้นะ ออสเตรเลียนะครับหมายเลขหนึ่งตำแหน่งเซตเตอร์เป็น กัปตันทีมด้วยนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตร เบอร์สี่หัวเสาสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเซนติเมตร เบอร์ห้า บีหลังสูงสองร้อยหนึ่งเซนติเมตรเบอร์หก เอ็ม บี หรือว่าบอลเร็วนะครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรเบอร์แปดตำแหน่งเซตเตอร์นะครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรแล้วก็เบอร์สิบหัวเสา สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรเบอร์สิบเอ็ดตัวรับอิสระหรือว่าริเบโรนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตร เบอร์สิบสองหัวเสาสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรเบอร์สิบสามบอลเร็วสูงสองร้อยหนึ่งเซนติเมตรเบอร์สิบสี่บีหลังสูงสองร้อยหนึ่งเซนติเมตรเบอร์สิบห้าหัวเสาสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรแล้วก็เบอร์ยี่สิบห้าบอลเร็วสูงสองร้อยห้าเซนติเมตรก็สรุปได้ว่าสำหรับ หนุ่มน้อยออสเตรเลีย U สิบแปด นะครับ มีความสูงสองเมตรเนี่ยก็มีประมาณสี่คนเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหได้เปรียบทีมชาติไทยแน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องมาวัดกันที่แท็กติกการเล่นนะครับคุณผู้ชมทีนี้นะครับน้องๆ U สิบแปด ทีมชาติไทยนะครับแอดมินเคยแจ้งเกี่ยวกับรายชื่อเอาไว้แล้วนะครับเป็นคลิปที่ผ่านมาสามารถไปรับชมได้แบบจุใจเลยนะครับทีนี้ สำหรับ U สิบแปด ทีมชาติไทยเบอร์หนึ่งตำแหน่งหัวเสาสูงหนึ่งร้อย เจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร เบอร์สามหัวเสาสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรเบอร์ห้าบีหลังสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรเบอร์หกหัวเสาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร เบอร์เจ็ดบีหลังสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตร เบอร์แปดตำแหน่งเซตเตอร์เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตร เบอร์เก้าตัวรับอิสระหรือว่าริเบโรสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเบอร์สิบตำแหน่งบอลเร็วสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตร เบอร์สิบเอ็ดบอลเร็วสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรเบอร์สิบสามตำแหน่งเซตเตอร์สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรเบอร์สิบห้าหัวเสาสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็เบอร์ยี่สิบหกบอลเร็วสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรนะครับซึ่งบอลเร็วนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเอาตามที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลลงข้อมูลเอาไว้เนี่ยมีน้องอีกคนนึงนะครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะคือสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคู่กันสองคนเลยนะแต่ว่าในการแข่งขันที่ส่งเป็นใบแข่งขันไปเนี่ยมีหนึ่งร้อยเก้าสิบสามแต่ก็ห่างกันแค่สามเซนเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ ตำแหน่งการเล่นนะครับแล้วก็ความสูงของน้องๆก็เทียบกับออสเตรเลียคือเราเสียเปรียบนะครับในเรื่องของความสูงแต่ทั้งนี้ถ้าน้องๆ U สิบแปด ทีมชาติไทย เล่นลูกสูตรนะครับแล้วก็มีความคล่องแคล่วว่องไวมากกว่าออสเตรเลียแน่นอนว่าเราสามารถพิชิตออสเตรเลียได้นะครับถึงเขาจะสูงกว่าเราแน่นอนแต่ทั้งนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าออสเตรเลียสามารถจับบล็อกเราได้แล้วก็ตัดเกมรุกเราได้แน่นอนว่าเราตีไม่ผ่านบล็อกเขาแน่เพราะว่าเขาตัวสูงใหญ่นั่นเองครับซึ่งก็ต้องมาดูชมเชียร์กันในวันนี้นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที U สิบแปด ทีมชาติไทยพบกับ U สิบแปด ทีมชาติออสเตรเลียถ่ายทอดสด ช่อง เอ วี ซี นะครับซึ่งเป็นช่อง YouTube แล้วก็น่าจะมีเพจของทางด้านประเทศบาห์เรนด้วยนะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับสำหรับในส่วนของช่องทางถ่ายทอดสดก็มาติดตามชมเชียร์เป็นแมตช์แรกของ U สิบแปด ทีมชาติไทยนะครับซึ่งเราก็มีลุ้นเก็บสามแต้มในแมตช์นี้แต่ทั้งนี้ก็ประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้เพราะว่าคู่ต่อสู้ได้เปรียบในเรื่องของความสูงนั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับมาติดตามชมเชียร์น้องๆกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬารวมถึงสรุปเหรียญรางวัลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ด้วยครับสวัสดีครับ